ดูกัน นี่ ซ้อมไว้ก่อนนะ วันนี้ ภารกิจของเราคืออะไร จัดการบริการให้ครบใช่ไหม มาเลย เกลียดไอ้นี่ว่ะ มาเลยนิดเดียว มา จะ ทำไมฉันเป็นอย่างนี้เนี่ย คือถ้าเกิดบอกว่าถ้าเกิดยังไม่กลับไปดูเลยว่า part ที่แล้วชนะไอ้นี่ยัง แต่สงสัยว่าถ้าเกิดชนะแล้วทำไมถึงมาเล่นใหม่ ก็คือข้อมูล ทำไมเครื่องช้า เครื่องช้าเนี่ย เครื่องช้า กระโดด นี่ มาแล้ว อุ้ยเกือบโดน นี่ อุ้ย อีทำไมมันกดไม่ได้เนี่ย เนี่ย โอ้ดู ทำไมพอมันช้าๆรู้สึกว่าเล่นยากกว่าเดิมเนี่ย เอ้ย นี่ โอ๊ย จะตายแล้ว เฮ้ย กว่าจะกลับมาได้ เอ้ย เอ้ยอีกนิดเดียว เรียบร้อยไหมไม่ตาย ออกมาก่อน นี่เรียบร้อย โอ้ slow motion แล้วเปิดไปทำไมเนี่ย ปิด เดี๋ยวแสงมันจ้าเกินไปนะ อุ๊ย ถูก first strike แล้ว โดน โดน อุ้ย เอื้อ ไม่ตีแรง ตีแรง นี่ แรง ป้าบเขาให้ อุ้ยอย่าฟันนะ อุ้ย นี่ นี่ อุ้ยหลบได้ เอ๊ะ ป้องกันได้ อุ้ย เอือ อุ้ยทำไมเกาะมันหนาจังเลย พี่ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ critical เอ้ย เอ๊ะไม่ค่อยได้คิดเตียเข้าเลยฮะ หรือว่าเพราะเครื่องชัดตัวละครเลยช้าไปด้วย เกี่ยวไหม เออ โอ้ยแพ้แน่ โอ้โห เอ๊ะ มาต่อ โดน รอบตัดสินเอ้ยรอบตัดสินทำไมพูดไม่ชัด โอ้ยไม่ไหวเครื่องไปไม่ได้ เอ้ย โอ้โห นี่คนดู เฮ้ยโอ้ย เรียบร้อยไหมไม่ตายอยู่แล้วล่ะ โอ้โหทำไมไม่ได้คิดได้เข้าบ่อยจังเลย ทำไมเราไม่ได้บ้าง โอ้ โดน โดนไหมโอ้ได้ช็อตตายเอง โถ่เอ้ย ปิดหน้าตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เออปิดได้ไหม โอเค ไปสู้กับพวกนี้ดีกว่า จะมีเล่นแบบมันน่าจะมีแบบเสียบเพทูใส่โทรศัพท์ เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ดูดิตรงจอยสติ๊กอะ ทำไมจอยสติ๊กเป็นเนี้ย กดไม่ไปเลยอะ ปึ๊บนี่ นี่ เนี่ย จอยสติ๊กไม่ค่อยไปเลย ดูดิ มองถ้าไม่มองกล้องแบบหันไปทางขวาเลยนะตาย ต้องมองไปทาง หน้ากล้อง เนี่ย เอ๊ะ นี่เอาไปกินคิดเตอร์เข้า ป้าบให้ โอ้ หมุนเลย ตายแล้ว อุ้ย เข้ามาดิ เข้าตายแล้วมั้งโอ้ไม่ตายเลย นี่ เรียบร้อย กูคัชเชอร์ ชักมืดมืด ชักมืดมืด ชักมืดละหน้า เห็นว่ากล้องไม่ค่อยสวยวะ เอ๊ะ เล่นยาก โอ้ยไม่ถนัดเหมือนเดิมแล้วเนี่ย เอ๊ะ โดนซะ เอ้ยจะตายอยู่แล้วเนี่ยจอยไม่ได้จะตายจอยสติ๊กไม่ค่อยไปเลยเนี่ย ดูดิ ที่อย่างนี้ไปได้ดีดี ที่เวลาเล่นดูว่าเป็นเพราะเล็บวะ เล็บยาว ยาวมาก โอ้ยป้องกันได้ป้องกันได้ทุกท่าแต่ท่านี้ป้องกันไม่ได้ สงสัยเป็นเพราะเล็บจริงๆอะ ไม่ค่อยได้ตัดเล็บเลย สงสัยวันนี้ต้องตัดแล้วล่ะ นะอย่าเล่นไม่ได้นะอย่า live stream ไม่ได้ จริงๆด้วยครับทุกท่านผู้ชมเป็นเพราะเล็บครับ จริงฮะเพราะว่าครั้งนี้พอผมไม่ใช้เล็บนี่แบบ โอ้ไปแบบลื่น ลื่นมากฮะ มาเว้ย มาเลยเว้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเข้าให้ เตะไปอีกทีนึงไม่ได้เตะดิ เรียบร้อยครับโอ้ไม่ตายนี่ คนดูเท่าไหร่ละ คนดูเท่าไหร่แล้ว โอ้โห อ่ะ9 นาทีละเออช่างเถอะไม่ต้องสนใจ วันนี้จะไลฟ์สักชั่วโมงหนึ่ง ป้าบเขาให้ครับ อุ๊ย เอ๊ะชอบทางล่างมากใช่ไหม ชอบทางล่างมากใช่ไหม อี รู้สึกมันจะชอบทางล่างมากเลย นี่ เอาคืน เอาคืน คืน ชอบข้างล่าง ชอบข้างล่าง เอามาเลย นี่ ให้อย่าตรงเหลงตรงเหลงนี่คืออะไรอะ ให้เอ้ยเกาะนะ เกาะเฉยๆ ปึ๊บอุ๊ย โอ้จะแพ้ไหมเนี่ย วันนี้ อื้อ โอ้ย น่ารำคาญ นี่ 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 ใช้สูตรเดิม สูตรเดิม เออ มันไม่มีเกมโตเกียวกูให้เล่นนะ ถ้าโตเกียวกูมาให้เล่นจะสนุกกว่านี้นะ Impossible Insane เอออย่านะ Insane เหรอ เราไปสู้กับมันเพื่อ สู้ดูดีกว่า มา โอ้โหได้สู้กับตัวนี้มันก็ สู้ตีมันก็ต้องเสียศักดิ์ศรีดิ หรือว่ามันมีอาวุธวะ โอ้ตอนนี้ เฮ้ยมันอาจจะตีแรงก็ได้ อย่าประมาทต้องไม่ประมาท อุ๊ย โอ้โห ว่าแล้วมันตีแรง ปึ๊บ นี่ นี่ อยู่ดีนะ ใครกากก็ยังกากวันยังค่ำใช่ไหม เรียบร้อย ยังโดนอยู่ ครั้งนี้จะได้ perfect ไหมวะ ไม่ได้แล้ว โอ้กระเด็นมาไกลเลยเนี่ย โอ้โห ไม่กลัวตายนะนี่ไม่กลัวตาย ไม่ตาย Shadow Fight เล่นเราไม่ตาย แค่เกือบตาย โอ้ทำไมครั้งนี้มันตีเราได้เยอะกว่าเดิมวะ ไปฝึกฝนวิชามา อุ้ย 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 นี่ เตะ เตะ เรียบร้อยครับ โอ้ยังไม่ตาย เตะซ้ำ เตะซ้ำ แย่งกันเตะทำไม รู้สึกว่า เป็นหวัด ไปซื้อของ ไปซื้อของ ไปซื้อเกาะ ไม่เห็นฮะ ไม่งั้นผมมีเพชรแค่ตั้งสี่นะ อันนี้เหลือแค่สอง <coughs> เออ อร่อย ล้อเล่นไม่อร่อย ซื้อครบทุกอย่างแล้วนี่ไม่ครบ ทุกอย่าง ทำไมดีวะ เล่นปืนรอ เอ๊ะ ทำไมหน้ามันไปอยู่ตรงนั้นวะ อยู่ที่เดิมดิ นี่ไม่มีคนดูเลยเนี่ย แบบ โอ้ย คนดูศูนย์คน ทำไมเป็นอย่างนี้วะ อุตส่าห์เชิญมาเล่นนี่ ยกปืนรอก็ได้เว้ย ใส่มันเข้าไป ใส่มันเข้าไปดิ ใส่มันเข้าไป ฟึบ ฟึบ เอาตรงนี้เลยดีกว่า ตรงนี้มันยังปืนกลอยู่ ปืนกล reload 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 ตรงไหนวะ ฮะ reload ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ reload เล่นๆ ก็ แล้วพอเราออกมาเนี่ยนะ มันจะมีกระสุนใหม่เข้ามา เฮ้ย มันต้องเอาแบบนี้ minigun อยู่ไหนวะ minigun minigun นี่ minigun นะ ของโหด ปึ๊บ กดตรงนี้ เสียงนี่เหมือนของจริงนะ อะไรเกิดขึ้น มาแล้วนะ เสร็จแล้วนะ เฮ้ย ซอมบี้เว็บพอยต์ มาฮะ เสร็จรัวๆครับ พร้อมแล้วนะ ผมกลายเป็น normal ไปแล้ว อ๋อ hard อยู่ นึกว่าจะกลายเป็น normal ไปแล้ว มา ผมรู้สึกว่าผมชนะมันไปแล้วนะ แต่ก่อนเคยรู้สึกว่าชนะมันไปแล้ว แต่ตอนนี้ไม่รู้ เอาวะ เอ้ย นี่ นี่ สูตรเดิม อุ๊ย ถ้าสูตรเดิมฟันไม่เข้าก็ไร้ประโยชน์เลย ป้าบเขาให้ อุ๊ย ทำไมมันโหดขึ้นกว่าเก่าวะ รู้สึกมันโหดขึ้นกว่าเก่า นี่ นี่ เอ้ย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  ป้าบเขาให้ อุ๊ย อุ๊ย มันรู้ทันเหรอ มีการรู้ทันด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ อุ๊ย หลบได้ไหม เอ้ย ดอกนี้ไม่รอดแน่นอน นะ เลือดเหลือติดเดียว ยังไงก็ต้องแพ้ ไอ้นี่ถือว่าโหดนะ น่ารำคาญดี ชอบคนน่ารำคาญ น่ารำคาญ น่ารำคาญ เฮ้ย โอกาสมาแล้ว โอกาสใช้สูตรเดิม นี่ โอกาสมาอีกแล้ว อุ๊ย แต่มันป้องกันได้ไหม อุ๊ย หลบ <laughs> เมื่อกี้นึกว่าจะไม่โดนแล้วนะ โอ้โห เฮ้ย นี่ ป้าเขาให้อีกทีหนึ่ง ไม่โดนนะ อ๋อ ตายแล้วล่ะ เฮ้ย น่ะ ว่าแล้วว่าต้องตาย ชนะสักทีนะ กว่าจะชนะ part นี้ต้องชนะแน่นอนนะ ถ้าให้เรานะ ต้องชนะสิ ปิดจอ <laughs> ปิดจอดำ อ๋อ ยังเป็น impossible อยู่เลย ขี้งกว่ะ พูดเล่นๆดีไหมวะ เกิดอะไรขึ้น ดูไลน์แป๊บ คนดูมีกี่คนเนี่ย ไม่ใช่หนึ่งคนนะ มาไงเนี่ย โอเคครับ รู้แล้วครับ เพิ่งรู้เมื่อกี้ <laughs> กวนไหม แล้วมันตอบทำไมเนี่ย ส่งต่อแป๊บ ส่งต่อ กลุ่ม นี่ ส่งไปเลย เรียบร้อยครับ ไปครับ กลับไปที่ Shadow Fight เหมือนเดิมนะ มาต่อนะ ยังอยู่ไหมครับ คนดู คนดูหายไปแล้วครับ เอ้ย เนี่ย ทำไมไปคนละทาง ไปคนละทางทำไมเนี่ย ทำไมวะ อุ๊ย มีคนดูมาเพิ่มไหมเนี่ย มาแล้วครับหนึ่งคนนะครับ ใครวะ คอมเมนต์มาหน่อยดิ นะ เรียบร้อย เอ้ย ลืมเปิดช่องคอมเมนต์ไว้หรือเปล่า หายไปแล้วครับหนึ่งคน ตอนแรกก็จะมีคนมาดู โอ้ ชนะแล้วนะ กดอย่างนี้มีคนมาดูนะ ปากไว้ นะ ใครวะ อยากรู้ อ่านแล้วโดยหนึ่ง ใครอ่าน อุ๊ย ทำไมรู้สึกมือร้อนๆ เพื่อนเหรอ เรียบร้อย อ่ะ ชนะแล้วคนนี้ ดูอยู่หนึ่งคนนะ ผ่านมา 22 นาทีแล้ว โดน เรียบร้อยไหม ไม่เรียบ แต่ชนะแน่นอน เฮ้ย อะ โอ้ย เรียบร้อย น่ารำคาญนะเนี่ย ต่อ อุ๊ย นี่ ถ่ายทอดสดสัก 30 นาทีแล้วกันนะครับทุกคน ทุกคนนี่หมายถึงหนึ่งคน อ้าว หายไปแล้ว เฮ้ย มันเป็นคนอย่างนี้ เอ๊ะ เอาไปกิน นี่ critical เฮ้ย นี่ เอ้ย โอ้โห ทำไมมันซามูไรจังเลย ซามูไร ซามูไรของแท้เนี่ย ทำไมเป็นชื่อนินจาวะ น่าจะชื่อว่าซามูไร อุ้ย เผยดูคนดูไปเมื่อกี้ แต่ยังไงก็เหลือ0คนอยู่ดี ตอนแรกเห็น1คนนะ แต่ตอน เพราะว่า พอว่าเล่น30นาที หายไปเลยอะ เรียบร้อย โอ้ รอบที่7แล้ว โอ้ ผู้หญิง ไม่อยากสู้ด้วยเลย แต่อย่างเราก็ได้สู้กับคนโหดนะ เพราะมันมาเป็นรอบ ว่าใครจะโหด เหมือนนินจามันแย่งชิงตำแหน่งกันเนาะ ใครโหดเอาไว้ที่สุดท้าย ใครกากเอาไว้คนแรก ซึ่งคนกากก็ยังเป็นไอ้หมัดมวยคนนั้นอยู่ดี อุ๊ย เอ้ย โทรศัพท์แหลก แต่ก็ยังเล่นได้ แหลกช่วยชีวิตนะ เขาเรียกครับ เพราะว่าเกมนี้ใช้ความไวเป็นหลัก ถ้าเกิดมันสโลว์ขึ้นมาปุ๊บ นี่จะเป็นความแหลกนะ ซึ่งถ้ามันแหลกนี่จะเป็นพรในชีวิตนะของเกม เนื่องจากว่ามันช่วยให้เรา มองมุมมองได้ดีขึ้นนะ จะมีมุมมองที่แบบช้าๆนะ ได้ต่อการโจมตีนะ แล้วก็การหลบด้วยนะ ดูอยู่หนึ่งคนนะ ชนะไหมเนี่ย รอบที่ 8 เอง นี่ เราโหดอยู่ ต้องชนะได้สิ แต่ยังไม่เคยชนะเลยนี่ ก็เอาให้มันถึงรอบที่ 10 สิ คุยกับตัวเองทำไมนี่ ไม่รู้สิ เอือ โดนเต็มเต็ม นี่ ดูอยู่หนึ่งคน คนเดิมหรือเปล่าเนี่ย นี่ เอาชนะได้สิ เอ้ย ต้องชนะได้สิ นี่ นี่ ชนะ โอ้ย ไม่ชนะ เอ้ย เหลือแค่สองรอบเท่านั้น ก็จะเป็น เอ้ย เดี๋ยว แพ้แน่ๆเลยวะ เลือดเหลือนิดเดียว เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ยังตามมาจองล้างจองผลาญเราอยู่เลย เฮ้ย อุ้ย ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ เข้าให้ อู้ ช็อก ช็อกแล้ว ช็อกแล้ว ชนะแน่ ครั้งนี้ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ เราชนะรอบที่ 9 ได้เหรอเนี่ย รอบที่ 9 เรายังไม่เคยชนะนี่ ดี รอบที่ 10 โอ้โห ไอ้เด็กนี่อีกแล้วเหรอ เราเกลียดเด็กนี่ เด็กปอนแฮก ปึ๊บ เขาให้ครับ ป้าบเขาให้ครับ แต่เด็กก็ยัง ถึงมันจะตีโหดแต่มันก็ยังช้าเหมือนเดิมนะฮะ เนื่องจากว่าความแหลกช่วยชีวิตนะฮะ อุ๊ย โอ้ ตายแน่ อุ๊ย หลบได้ ไม่อยากจะเชื่อ นี่ อุ๊ย จะตายแล้ว นี่ อุ๊ย ยังรอดอยู่นะเนี่ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ตาย เนี่ย 30 นาทีละ นะ ไม่ 30 นาทีครั้งนี้มันช้าลง ก็แต่ช่างเถอะ ไปอัปเกรดอาวุธแล้วกัน นะ 2 นาทีเหรอ โอ้ เสียเวลา อัปเกรดตั้ง 2,800 เลยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ อยู่อันนี้ <laughs> 590 Excellent มาทำอะไรเล่นๆรอดีกว่า นะที่การเป็นการต่อสู้แบบคนเดียวเพื่อฝึกความโหดนะ อึ๊บเรียบร้อย ไหม ฝึกครั้งนี้ก็คือต้องทำให้ไอ้นี่ขาดให้ได้นะฮะ ซึ่งมันขาดยากมากนะผมลองมาแล้วนะมันขาดยากจริง ยกเว้นว่าเราจะทำให้มันขาดซึ่งพลังโจมตีต้องเยอะมากๆนะถึงจะขาด แต่มันหรือมันขาดตามด่านวะ ไม่รู้สิ เคยทำขาดมาแล้วนะฮะ เอ้ยกดผิด ยังอยู่ไหม สนทนามาเลยนะเปิดแชทนะเปิดแชทอยู่ มาครับ มาต่อนะ นี้ เปลี่ยนรูปดีเปิดไว้หรือเปลี่ยนรูปดี ปิดเปลี่ยนรูปดีกว่า นะ ไม่ต้องอ่ะแค่นี้แหละนะ เอานะ เดี๋ยวนะครับวันนี้ผมนนทีวีชแนลก็ขอจบไปก่อนนะครับก็ สวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณคนที่มากดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับหรืออาจจะไม่มีวะ